อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้น ป สี่ ทุกคนค่ะ วันนี้เจอกันกับวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ ในคาบเรียนที่ เก้า กับเรื่องของการคายน้ำและการสร้างอาหารของพืชค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้กันว่าพืชเขามีการคายน้ำอย่างไร แล้วก็สร้างอาหารอย่างไรนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ใบไม้นะคะมีหน้าที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืชก็คือจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่สร้างอาหารให้กับพืชค่ะ โดยใบจะเป็นส่วนที่เจริญเติบโตยื่นออกมาจากข้างลำต้นบริเวณที่เป็นข้อนะคะ หน้าที่สำคัญของใบมีสามอย่างด้วยกันก็คือคายน้ำ สร้างอาหาร แล้วก็หายใจหรือแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองค่ะ แล้วพืชเขามีการคายน้ำอย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ บริเวณใบของพืชนะคะ ด้านบนฝั่งที่รับแสงเราจะเรียกว่าหลังใบ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่หันหน้าลงสู่พื้นดิน เราจะเรียกว่าท้องใบ ซึ่งบริเวณผิวใบทั้งสองฝั่งนี้แหละค่ะ จะมีปากใบ อ่ะ รูปภาพของปากใบอยู่ด้านล่างนะคะ โดยปากใบจะมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ ท้องใบนะคะ ที่อยู่ด้านล่างจะมีจำนวนปากใบมากกว่าหลังใบที่อยู่ข้างบน เนื่องจากหลังใบต้องเจอกับความร้อนและแสงแดดเยอะนะคะ ปากใบก็เลยมีน้อย และมักจะมีการปิดปากใบด้วย เมื่อปากใบเปิดนะคะ พืชก็จะมีการคายน้ำออกมา และนอกจากคายน้ำแล้ว ปากใบก็ยังเป็นช่องทางให้พืชมีการหายใจ แล้วก็แลกเปลี่ยนแก๊สได้ด้วยค่ะ ในภาพนะคะ คือปากใบของพืชจริงๆ ที่นำไปถ่ายด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายสูง ก็จะพบว่าปากใบมีลักษณะรูปร่างนะคะ มีช่องตรงกลางที่ใช้ในการคายน้ำออกมา แล้วก็มีเซลล์อยู่ข้างๆทำหน้าที่ควบคุมให้เปิดและปิดได้ด้วย โดยเมื่อปากใบเปิดนะคะ พืชก็จะคายน้ำมาก ซึ่งในช่วงเวลาอากาศร้อนๆ พืชก็จะคายน้ำมาก อากาศร้อน อากาศแห้ง ความชื้นน้อยเนี่ย พืชจะคายน้ำออกมาเยอะ และถ้าหากว่าพืชคายน้ำมากเกินไปนะคะ อาจจะส่งผลเสียให้พืชแห้งเหี่ยว แล้วก็โตช้า พืชจึงมีกลไกทำให้ปากพืชเนี่ยสามารถปิดได้ เพื่อลดที่ เพื่อที่จะลดการสูญเสียน้ำค่ะ ซึ่งตัวที่ทำหน้าที่ในการควบคุมให้ปากใบเปิดและปิด เราเรียกว่าเซลล์คุมค่ะ จะเป็น ตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายขวาของช่องปากใบนะคะ นี่คือภาพปากใบที่อยู่บริเวณท้องใบด้านล่างนะคะ ทดลองการคายน้ำนะคะ เรื่องนี้จะมีการทดลองอยู่ด้วย เพื่อพิสูจน์ว่าพืชมีการคายน้ำจริงๆ โดยเราจะเลือกต้นไม้หนึ่งชนิดที่มีกิ่ง ให้เราทดลองสองกิ่งเหมือนกัน โดยเราจะเลือกกิ่งที่มีใบ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งเราจะเด็ดใบทิ้งค่ะ ใบจะทำหน้าที่ในการคายน้ำผ่านทางปากใบ ซึ่งการคายน้ำของพืชมีประโยชน์อย่างไรบ้าง คือ หนึ่ง ควบคุมปริมาณน้ำภายในลำต้น ลดความร้อนภายในลำต้น แล้วก็กระตุ้นให้รากดูดน้ำขึ้นมาแทนที่นะคะ แทนที่น้ำสูญเสียไปก็จะทำให้รากดูดน้ำได้มากขึ้น พืชจะคายน้ำออกมาในรูปของไอน้ำ เพราะฉะนั้นในธรรมชาติเราก็เลยไม่เห็นว่ามีไอน้ำหรือว่ามีน้ำออกมาทางปากใบ แต่เมื่อไอน้ำนั้นกระทบความเย็นก็จะควบแน่นเป็นหยดน้ำ เราอาจจะเห็นเป็นน้ำค้างเกาะตามใบในตอนเช้านะคะ นั่นคือส่วนหนึ่งของน้ำที่พืชคายออกมาค่ะ ซึ่งการทดลองคุณครูมีการทดลองให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ไปดูการทดลองกันเลยค่ะ
กลุ่มค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องของการคายน้ำของพืชกันนะคะ โดยเราจะเลือกเป็นต้นไม้แถวบ้านคุณครูเลยใกล้ๆบ้านคุณครูเป็นต้นหม่อน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทดลองเรื่องของการคายน้ำนะคะ มีพืชนะคะ โดยเราจะเลือกกิ่งสองกิ่งที่มีขนาดเท่ากัน คุณครูจะเลือกสองกิ่งนี้นะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกสองใบ โดยเราห้ามเป่าลงไปนะคะ ต้องเป็นถุงพลาสติกใหม่ แล้วก็ยางหรือเชือกสองเส้นนะคะ เราจะทำการทดลองกันเลยนะคะ โดยกิ่งที่หนึ่งนะคะ เราจะสวมถุงพลาสติกเข้าไป แบบนี้นะคะ การทดลองนี้จะต้องทำกลางแดดนะคะ บริเวณต้นไม้ที่เขาได้รับแสงแดด แล้วก็เราใช้ยางผูกหรือว่าจะใช้เชือกก็ได้ผูกให้แน่นนะคะเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นอีกกิ่งหนึ่งนะคะ คุณครูจะใช้เป็นกิ่งข้างหน้าละกัน อีกกิ่งหนึ่งเราจะเด็ดใบทิ้งให้เหลือแค่ก้านอย่างเดียว เด็ดใบออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นตัวเปรียบเทียบค่ะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกอีกใบหนึ่งคลุมนะคะ แล้วก็ผูกไว้เหมือนกับกิ่งเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะวางไว้กลางแดดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองกันค่ะ ไปค่ะ และตอนนี้นะคะ เวลาก็ผ่านไปตามกำหนดที่เรากำหนดไว้ เราจะมาดูผลการทดลองเรื่องของการคายน้ำกันนะคะ ว่าในถุงแต่ละใบจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือกิ่งที่หนึ่งนะคะ กิ่งที่มีใบ ปรากฏว่าจะมีไอน้ำเกาะอยู่ที่ภายในถุงเป็นจำนวนมากนะคะ ส่วนกิ่งที่ไม่มีใบนะคะ มีไอน้ำอยู่ในปริมาณที่น้อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพา เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนมาดูใกล้ๆกันนะคะ มาดูเลยค่ะ นี่คือกิ่งที่หนึ่งนะคะ เป็นต้นหม่อนที่เรา ผูกถุงไว้นะคะ โดยที่ด้านในก็จะมีใบ นะคะ จะมีไอน้ำเกาะจนเป็นฝ้าหนาเลยนะคะ ไอน้ำก็จะเริ่มควบแน่นเป็นหยดน้ำเล็กๆภายในถุงแล้วด้วย เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของไอน้ำที่เกิดขึ้นภายในถุง แสดงว่ากิ่งนี้นะคะ ใบของพืชก็จะมีการคายน้ำออกมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกิ่งที่สองกันเลยนะคะ นี่คือกิ่งที่สองนะคะ เป็นกิ่งที่เราเด็ดใบทิ้งนะคะ สังเกตว่าถุงยังคงใสอยู่ แต่มีไอน้ำเกาะเล็กน้อยนะคะ มีปริมาณไอน้ำอยู่น้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับกิ่งที่มีใบนะคะ กิ่งที่มีใบเขาจะมีการคายน้ำจำนวนมาก สังเกตได้จากหยดน้ำเล็กๆภายในถุง แล้วก็เริ่มมีการรวมตัวควบแน่นกันเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งนี้ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญทำให้เรารู้ได้ว่าพืชก็จะมีการคายน้ำออกมาทางใบ ซึ่งน้ำนี้เป็นน้ำที่ถูกลำเลียงจากรากผ่านมายังลำต้น โดยใช้ท่อลำเลียงน้ำหรือว่าไซเลม เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งผลิตภัณฑ์ของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือน้ำตาลกลูโคส น้ำ แล้วก็แก๊สออกซิเจน ซึ่งน้ำตัวนี้ล่ะค่ะจะเป็นตัวที่ถูกขับออกทางปากใบนะคะ โดยที่การคายน้ำของพืชจะคายเยอะในช่วงที่อากาศร้อนแล้วก็แห้งนะคะ การคายน้ำของใบจะคายที่บริเวณปากใบ ซึ่งใบไม้ก็จะมีผิวใบนะคะ ใบไม้นะคะ จะมีหลังใบก็คือด้านบนนะคะ และก็ท้องใบก็คือด้านล่าง ซึ่งการคายน้ำนะคะจะเกิดขึ้นได้เยอะบริเวณท้องใบนะคะ เพราะท้องใบจะมีปากใบค่อนข้างเยอะ ส่วนหลังใบจะมีปากใบน้อย เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูหลังใบกับท้องใบนะคะ อ่าดูกิ่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเราจะเรียกว่าหลังใบค่ะ คือบริเวณด้านหน้าใบที่รับแสง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือท้องใบค่ะ ท้องใบเป็นบริเวณที่หันเข้าสู่พื้นดินนะคะ จะได้รับความร้อนน้อยกว่าบริเวณนี้แหละจะมีปากใบเยอะกว่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากเรียนรู้เรื่องของการคายน้ำกันไป ต่อนะคะ พืชนะคะมีการดูดน้ำขึ้นมาจากรากผ่านลำต้น ส่งไปทางท่อลำเลียงน้ำก็คือไซเลม ส่งไปยังใบเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งเกิดขึ้นที่ใบ เป็นการสร้างอาหารของพืชนะคะ จำเป็นจะต้องมีแสง เพราะพืชสร้างอาหารได้เฉพาะในช่วงเวลากลางวันเป็นช่วงที่มีแสง แล้วก็ส่วนที่พืชต้องการเพิ่มเติมจากแสงก็คือน้ำ แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ผลผลิตที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือมีน้ำตาลกลูโคส ซึ่งจะส่งไปยังส่วนต่างๆ ผ่านทางท่อลำเลียงอาหาร ก็คือโฟลเอม และไปสะสมในรูปของแป้ง แก๊สออกซิเจน เมื่อสร้างอาหารเสร็จก็จะได้ออกซิเจนออกมาพืชก็จะคายออกทางปากใบ เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกค่ะ และสุดท้ายก็คือน้ำ น้ำส่วนเกินนี้พืชจะคายออกทางปากใบค่ะ และในภาพก็คือสมการนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นสมการของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โฟโตซินเทซิส นะคะ การสร้างอาหารของพืชนะคะ มีวัตถุดิบสำคัญก็คือน้ำและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนแสงเป็นตัวทำให้เกิดการสร้างอาหารขึ้นมานะคะ โดยน้ำจะนำมายังใบของพืชโดยการดูด ผ่านราก ส่งมาทางท่อลำเลียงน้ำก็คือไซเลมผ่านทางลำต้นแล้วส่งมายังใบ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พืชก็จะดูดผ่านทางปากใบนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดในช่วงเวลากลางวันแสงนะคะ ตัวที่จะเข้ามาเป็นตัวการสำคัญให้เกิดการสร้างอาหาร จะถูกตรึงเข้ามาด้วยสารที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งเป็นสารสีเขียวที่อยู่ในใบพืช นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พืชหลายชนิดมีใบส่วนใหญ่เป็นสีเขียว และบางส่วนของลำต้นหรือรากก็ยังมีสีเขียวด้วยค่ะ นี่คือสมการนะคะ และเมื่อเรานำสมการของการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารมาเขียนก็จะมีลักษณะแบบนี้ คาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำก็จะได้น้ำตาลกลูโคส แล้วก็น้ำ แล้วก็ออกซิเจนนะคะ น้ำตาลถูกสะสมในรูปของแป้ง ซึ่งแป้งที่ได้จากการสร้างของพืชสามารถทดสอบได้ด้วยสารละลายไอโอดีนค่ะ การทดสอบแป้งด้วยสารละลายไอโอดีนนะคะ เป็นสารที่มีลักษณะเป็นของเหลวสีน้ำตาล วิธีการทดสอบคือหยดลงบนตัวอย่าง ตัวที่เราจะทดสอบ หรือสิ่งที่เราจะทดสอบ แล้ววางไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าหาก สารไอโอดีนหยดลงไปแล้วไม่เปลี่ยนสี ยังคงเป็นสีน้ำตาลอยู่ แสดงว่าไม่มีสารที่เป็นแป้งจากพืช แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนเป็นสีม่วง น้ำเงิน ดำ ก็แสดงว่ามีแป้งจากพืชค่ะ ในภาพนะคะ หยดสารไอโอดีนลงไปในขนมปังนะคะ ก็ปรากฏว่าเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็หยด สารละลายไอโอดีนลงไปในสารละลายแป้ง ปรากฏว่าทั้งสองอย่างจะเปลี่ยนเป็นสีดำ แสดงว่าในสองอย่างนี้นะคะ มีแป้งจากพืชปนอยู่ค่ะ สำหรับการทดสอบแป้งในใบพืชนะคะ สามารถทำได้แต่จะมีขั้นตอนที่มากขึ้น โดยเราจะต้องเด็ดใบพืชที่ได้รับแสงอย่างน้อย สาม ชั่วโมงนะคะ ก่อนนำมาทดสอบ นำไปต้มในบีกเกอร์ด้วยน้ำเปล่านะคะ เพื่อที่จะขับเอาพวกสารเคลือบแล้วก็คลอโรฟิลล์ออกไปนะคะ ซึ่งเป็นสารสีเขียวจะทำให้เรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ยาก หลังจากนั้นก็นำไปต้มในแอลกอฮอล์ โดยใส่ในโดยใส่แอลกอฮอล์ลงไปในหลอดทดลอง แล้วนำใบไม้ที่ผ่านการต้มน้ำเปล่าแล้ว ใส่ลงไปในหลอดอีกครั้งหนึ่ง ต้มอีก ห้า นาทีนะคะ แอลกอฮอล์ก็จะค่อยๆสกัดสารสีเขียวที่เป็นคลอโรฟิลล์ออกไป ใบไม้ก็จะมีสีซีดลงนะคะ หลังจากนั้นก็เอาใบไม้มาล้าง แล้วไปหยดด้วยสารละลายไอโอดีน หลังจากนั้นก็รอและสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในภาพใบไม้นะคะ เมื่อหยดสารละลายไอโอดีน บริเวณที่เป็นสีเขียวนะคะ เมื่อหยดไอโอดีนแล้วก็พบว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีดำ แสดงว่าตำแหน่งนั้นมีการสะสมของแป้งเกิดขึ้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีการทดลองให้นักเรียนดูด้วย เป็นการทดลองแบบง่ายๆ จากอุปกรณ์ที่สามารถหาได้จากในครัวของนักเรียนรอบๆตัวนักเรียนนะคะ คุณครูทำให้นักเรียนดูนะคะ คาบนี้ไม่ได้ให้นักเรียนทำคลิปส่ง แต่ถ้าใครอยากทดลองเองที่บ้านก็สามารถทำได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ จากการที่พืชสามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อาหารที่พืชได้ก็จะเป็นพวกน้ำตาลกลูโคสและส่งไปยังส่วนต่างๆ ด้วยท่อลำเลียงอาหารที่ชื่อว่าโฟลเอม ซึ่งอาหารที่ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆนี้จะสะสมในรูปของแป้ง เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลอง พิสูจน์นะคะว่าส่วนต่างๆของพืช ชนิดใดบ้างที่มีแป้งอยู่ ไปทดลองกันเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลอง ในการหาแป้งจากพืชนะคะ ตัวสำคัญที่ใช้ทดสอบแป้งจากพืชก็คือตัวสารละลายไอโอดีน ซึ่งถ้านักเรียนไม่มีสามารถใช้เป็นเบตาดีนที่ใช้ทาแผลสดก็ได้นะคะ เพราะจะมีส่วนผสมของไอโอดีนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตัวอย่างพืชหรืออาหารที่เราจะมาทดสอบว่ามีแป้งจากพืชหรือเปล่านะคะ คุณครูได้เตรียมไว้คือข้าว ข้าวสวยที่เราหุงในครัวนะคะ ขนมปัง ขิง กระเทียม เมล็ดจำปาดะ แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็แป้งโรยตัว ซึ่งวิธีการทดลองก็คือเราจะนำเบตาดีนนะคะ ซึ่งมีสารละลายไอโอดีนผสมอยู่ ไปหยดลงในสารแต่ละชนิด หลังจากนั้นก็วางไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีเพื่อดูการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าสารชนิดใดนะคะ สามารถทำให้ไอโอดีนที่มีสีน้ำตาลเปลี่ยนไปเป็นสีม่วง น้ำเงินหรือสีดำ แสดงว่าในตัวของสารชนิดนั้นมีแป้งจากพืชอยู่ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลยนะคะ หลังจากนี้เราก็รอนะคะประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีเพื่อที่จะให้ ไอโอดีนเข้าไปทำปฏิกิริยากับสารดังกล่าว เดี๋ยวเรากลับมาดูผลการทดลองกันนะคะ และนี่ก็คือผลการทดลอง ทดสอบแป้งจากพืชนะคะ จากสารทั้งหมด เจ็ด ชนิด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละตัวให้ผลเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูข้าวกันก่อนนะคะ ข้าวนะคะ ทำให้สารละลายไอโอดีนเปลี่ยนเป็นสีดำ แสดงว่าในข้าวมีแป้งจากพืช ขนมปังก็เช่นกันค่ะ เปลี่ยนเป็นสีดำ แสดงว่ามีแป้งจากพืชนะคะ ขิง บริเวณผิวนะคะ ที่เราหั่นขิงไว้ จะมีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีดำปนอยู่ด้วย แสดงว่าที่ด้านในของขิงนะคะ ก็จะมีแป้งจากพืชด้วย แป้งโรยตัว นะคะ แป้งโรยตัวปรากฏว่าสารละลายไอโอดีนยังคงเป็นสีน้ำตาลอยู่ แสดงว่าไม่มีแป้งจากพืชค่ะ กระเทียม กระเทียมก็ยังคงเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่เห็นนะ กระเทียมนะคะยังคงเป็นสีน้ำตาลอยู่ แสดงว่าไม่มีแป้งจากพืชนะคะ แล้วก็เมล็ดจำปาดะสีดำเข้มเลย แสดงว่ามีแป้งสะสมอยู่มากนะคะ และสุดท้ายคือแป้งมันสำปะหลัง เป็นสีดำเข้มนะคะ มีแป้งจากพืช สรุปนะคะวันนี้สิ่งที่เราทดลองไปทั้งหมด เจ็ด ชนิดนะคะ มีแป้งจากพืชทั้งหมด ห้า ชนิด แล้วก็มี สอง ชนิดที่ไม่มีแป้งจากพืชค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปการทดลองการทดสอบแป้งจากพืชทำง่ายไหมคะ เห็นไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะคะ ขนมปังพวกนี้ทำมาจากพืช เป็นการทดสอบที่เห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยดสารละลายไอโอดีนลงไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือน้ำเงินนั่นเองค่ะ หน้าที่ที่สามของใบไม้นะคะ หรือใบพืชก็คือการหายใจค่ะ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ พืชได้รับแสง พืชมีการตรึงแสงโดยคลอโรฟิลล์ ดูดน้ำ ดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อให้ได้อาหารออกมา แล้วก็คายออกซิเจนออกสู่อากาศ แต่พอเข้าสู่ในช่วงเวลากลางคืน พืชไม่มีแสงไม่สามารถสร้างอาหารได้ พืชจึงไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ พืชก็เลยเปลี่ยนจากการสร้างอาหารมาเป็นการหายใจ โดยจะดูดแก๊สออกซิเจนจากสิ่งแวดล้อมจากข้างนอก แล้วก็คายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแทนนะคะ นี่ค่ะ กลางคืนพืชไม่สร้างอาหาร พืชมีการหายใจดูดแก๊สออกซิเจน คายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกับมนุษย์และสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีข้อแนะนำว่าเราไม่ควรจะนำต้นไม้จำนวนมากๆไปวางไว้ในห้องนอน เพราะว่าพืชอาจจะแย่งออกซิเจนกับเรานะคะ จบแล้วค่ะวันนี้เรื่องของการคายน้ำแล้วก็การสร้างอาหารของพืช รวมถึงการหายใจของพืชด้วยนะคะ วันนี้มีงานหรือเปล่า มีข่าวดีให้เด็กๆดูค่ะ คาบนี้นะคะ ไม่มีการบ้านนะคะ ดีใจด้วยค่ะเด็กๆ ให้นักเรียนพักนะคะ แต่ให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านในหนังสือ หรือดูคลิปทบทวนนะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบระหว่างภาค สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูจะนัดสอบคาบหน้าในวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ข้อสอบจะมีจำนวน ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน เรื่องที่สอบนะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของราก ลำต้น ใบ และส่วนประกอบของดอก ซึ่งเรื่องส่วนประกอบของดอกคุณครูจะสอนในคาบหน้าประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นครูก็จะส่งลิงก์ให้นักเรียนสอบนะคะ แล้วก็ใครดูคลิปมาจนถึงจบเรื่องของการคายน้ำและก็การสร้างอาหารของพืชแล้ว ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อ นามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ และบอกว่าดูคลิปการคายน้ำและการสร้างอาหารของพืชแล้วค่ะ นะคะ พิมพ์ส่งมาในแชทจะเป็นเครื่องยืนยันนะคะว่านักเรียนได้เข้าเรียนแล้วก็ดูคลิปในรายวิชานี้ คาบนี้จนจบ สำหรับวันนี้คุณครูก็จบการสอนเรื่องของการคายน้ำและการสร้างอาหารของพืชเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ